โอ้โหเรียกได้ว่าใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถครับท่านผู้ชม พอมาจอดรถนะครับ ที่ลานจอดรถเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เดินมาแนะนำในเชิงบังคับว่า คุณต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ไปชมทัศนียภาพที่สวยๆของวัดข้างบน ในแกมเชิงบังคับก็เลยก็น่าจะใช่นะครับ ขึ้นมาถ่ายทำวิวตรงนี้ซะหน่อย ที่นี่นะครับก็คือวัดศรีมงคลรัตนาราม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นวัดที่ มีพญานาคที่สวยงามอีกวัดหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าตอนนี้ผมจะหมดแรงแล้วครับท่านผู้ชม เกือบจะถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับ โอ้โห ความสูงไม่ปราณีใครเลยนะครับ มาถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมได้ชมทัศนียภาพมุมสูงกันนะครับ นี่ครับบริเวณรอบ วิหารที่จะสร้างขึ้นใหม่ก็มีลานจอดรถค่อนข้างจะกว้างขวาง ก็มีจุดที่จะก่อสร้างกันเยอะแยะนะครับโน่นมุมไกลๆนะครับ เป็นจุดหมายที่เราต้องไป เอาละครับท่านผู้ชมมาถึง ใกล้จะถึงเป้าหมายที่เราต้องการแล้ว ตรงนี้เป็นทางเข้าของ ถ้ำนาคา หรือที่ว่าอุโมงค์พญานาคนั่นเอง ซ้ายขวานะครับเป็นเสาหินนะครับ เสาหินจริงๆนะครับท่านผู้ชมใช้เหล็ก4เส้น เชื่อมแล้วก็ใช้ตาข่ายระหว่างกลางก็ยัดหินภูเขาลงไป ก็ทำเป็นเสาที่มีความมั่นคงนะครับ เป็นความคิดสร้างสรรค์ ก็มีที่กันแดดกันฝนเพิ่มเข้ามาสวยงาม นะครับ ซึ่งจากการไปครั้งก่อนกับครั้งนี้แตกต่างกันมากนะครับ มีการพัฒนาไปเยอะแยะ วันนี้ตอนเช้านะครับ ก็ท่านผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยจะมีเนื่องจากเป็นวันทำการด้วย นะครับ ปกติก็จะมีผู้มาเยี่ยมชม หรือนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่แน่นถนัดเลยนะครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศช่วงตอนเช้าอยู่ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ไงก็คือเครื่องบูชา เครื่องสักการะที่ ผู้คนที่มาถึงตรงนี้แล้วก็จะ บูชานำไปประกอบพิธีแก้บนบานศาลกล่าว ซึ่งบางท่านบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวเมื่อประสบผลสำเร็จแล้วก็จะมาทำการบูชานะครับ ก็มา รับเครื่องบูชาตรงนี้นะครับ นี่ครับก็มีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งมาถึงแต่เช้านะครับ ก็มาจอแจจอแจกันกำลังจะเข้าสู่หน้า ถ้ำหรือหน้าอุโมงค์มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับเป็นประตูทางเข้าอุโมงค์ ซึ่งข้างในครับมองไปก็จะเจอหลวงพ่อพระประธาน
อยากให้เล่าความเป็นมาจักนิดนึงแหน่ ถึงที่มาของเมืองบาดาลตรงนี้นะ
อ๋อ ที่มาคือว่าตามที่หนู ที่ว่าพระอาจารย์เพิ่น ที่ว่าได้พระอาจารย์เพิ่นบอกว่า เพิ่นเห็นคือว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดวิปัสสนาหยังของเพิ่นน่ะ
นั่งสมาธิ
เพิ่นจะมาในอันนี้ค่ะ ว่าเพิ่นมาขออยู่นำ เพิ่นอยากให้สร้าง เพิ่นว่าทางพุ้นมันวุ่นวายแล้ว เพิ่นอยากมาขออยู่นำ พระอาจารย์บ่เชื่อ
สุดท้ายตอนนี้เป็นอุโมงค์พญานาค
ตอนนี้นั่นแหละค่ะ คือที่บอกว่า
เป็นเมืองบาดาล
ค่ะ เพิ่นในนิมิตเพิ่น เพิ่นมาขอ เพิ่นบอกว่าให้เพิ่นมาขออยู่หรือว่าจั่งใดเนี่ยค่ะ
เกิดจากนิมิต
ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่เห็นในถ้ำนี่คือพระอาจารย์สร้างจากนิมิตเพิ่นทั้งนั้นค่ะ อันนี้บ่ฮู้สิอันนี้หรือบ่นะ แต่ว่าตามที่เข้าใจค่ะ ตามที่เพิ่นเว้าให้ฟัง
ครับ
สร้างจากนิมิต เพิ่นก็บอกว่า ตอนแรกเพิ่นบ่เชื่อเด้ จนรอจน 7 หรือ 10 ปีนี่ พระอาจารย์ว่า พระอาจารย์เลยว่า โอ้ มันก็บ่เสียหาย ก็ลองเบิ่งจักตั้ง
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากสร้างให้แล้ว กับพอแต่สร้างแล้วเพิ่นก็ว่า ถ้าเบิ่งเด้อ เจดีย์สิแตก ว่าซั่น เพิ่นว่า คนแบบว่า
หมายถึงคนจะมาหลาย
แม่นค่ะ
ที่ตรงนี้เป็นที่ของคุณตาบ่
ใช่ค่ะ เริ่มแรกคืออันคุณตาเพิ่นบริจาค 12 ไร่ค่ะ บัดทีนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เลยซื้อรอบๆ รอบๆ นี้ค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ 100
เกือบ 100 ไร่แล้ว
ค่ะ เกือบ 100 ไร่แล้ว
โอ้
ค่ะ
บ่ธรรมดา ตรงนี้นอกจากเป็นถ้ำพญานาคแล้ว สูงไปข้างบนนี่เพิ่นสิสร้างเป็นหยังก่อน
มันสิเป็นเจดีย์ค่ะ เริ่มแรกนะ ชั้นนี้มันสิเป็นถ้ำ แล้วก็ชั้นที่สองสิอีหยังนี่ล่ะ ชั้นสาม ชั้น ฮู้แต่ว่าชั้นสูงสุดนะ ที่หนูจำได้คือว่าพระอาจารย์ว่าสิบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อ เป็นพระบรมสารีริกธาตุไว้
แต่ว่างบประมาณมันหลาย
ก็ต้องใช้เวลาหลายปี
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ครับ เพราะว่าบ่แม่นแค่หม่องนี้ เทิงรอบๆ อีก เพราะว่าก็มันเปิดเป็นจั่งซี้แล้ว มันก็ต้องมีค่าไอ้คนงานที่มาอีหยังนำค่ะ ครับ บำรุงค่า
การดูแล
แม่นค่ะ แม่น
มันต้องค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ข้อมูลเด้อ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ เช่นกัน
มีโอกาสหน้ามาเยี่ยมใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ